ช่วงติวรักเต็มร้อย
ติวรักเต็มร้อยในวันนี้นะครับอยู่กับกูรูรักคนเก่งคนสวยของเรานะครับคุณหมอฟ้าวันวิพุธสรรพสิทธิ์วงศ์คุณหมอฟ้าสวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำถามแรกเลยดีกว่า มาจากทาง Facebook ชูรักชูรสนะคะ ถามว่าถ้าแฟนเนี่ยเพิ่งหายจากประจำเดือนมาไม่กี่วันตัวอย่างเช่น 2 วัน
ครับ
แล้วมีอะไรกันจะมีโอกาสท้องน้อยกว่าปกติไหมครับ หน้า 7 หลัง 7เนี่ยนับกันยังไง ดูในเน็ตบอกว่าถ้าไม่ใช่วันไข่ตกก็ไม่ท้อง แล้วจะรู้ได้ไงว่าวันนั้นคือวันไข่ตกของแฟน
หน้า 7 หลัง 7 ก็คือ หน้าก่อนประจำเดือนมาวันแรก
ค่ะ
7 วัน แล้วก็หลังจากประจำเดือนมาวันแรก 7 วัน ถ้าเกิดใครมีแฟนที่ดันมีประจำเดือน 7 วัน ก็คือช่วง
ค่ะ
safe zone ได้อันตรธานหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างของน้องคนนี้ถามว่าหลังจากแฟนประจำเดือนหมดไปแล้ว
ครับ
2 วัน ต้องถามตัวเองก่อนว่าแฟนประจำเดือนมากี่วัน
ใช่
ถ้าแฟนประจำเดือนมา 7 วันมีหลังจากนั้น 2 วันเป็นวันช่วงวันที่ 8 วันที่ 9 ของรอบเดือนไม่ปลอดภัยค่ะ
ก็ไม่ปลอดภัยแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าแฟนประจำเดือนมาแค่ 3 วัน
อืม
2 วันหลังจากนั้นอยู่ในช่วงวันที่ 5 ก็อาจจะยังอยู่ในช่วงที่ปลอดภัยอยู่
ได้อยู่
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวิธีนี้เหมาะกับคนที่มีแฟนที่เป็นผู้หญิงที่มีประจำเดือนมาตรง
ค่ะ
ตรง
เป๊ะ
ครับ
ไม่ใช่ 3 วันดี 4 วันไข้ เช่นอยู่ดีๆ
ค่ะ
เดือนนี้มา 21 วัน อีกเดือนนึงมา 35 วัน อีกเดือนนึงหายไปไม่มาเลย
อืม
อีกเดือนนึงก็มา 24 วัน แบบนี้จะใช้วิธีหน้า 7 หลัง 7 ไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็เสี่ยงสูงนะคะถ้าใช้วิธีนี้
มีความเสี่ยง
อีกหนึ่งคำถามก็คือถามว่านับยังไงคะคุณหมอวันไข่ตกเนี่ย
อืม
ไข่ตกจริงๆไม่ได้นับเป็นวันนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยไข่จะตกก่อนหน้าที่จะมีรอบเดือน
ค่ะ
14 วันค่ะ
อืม
พอไข่ตกแล้วอีก 14 วันเนี่ยผู้หญิงทุกคนก็จะมีประจำเดือนหรือว่ารอบเดือนนั้นช่วงที่ทำให้แต่ละรอบเดือนมันเพี้ยนก็คือช่วงก่อนที่ไข่มันจะตก
อืม
ถ้าเกิดเป็นวัดอุณหภูมิร่างกาย อุณหภูมิร่างกายจะมีช่วงที่มันตกลงไปก่อน แล้วพอช่วงที่ไข่ตกปุ๊บอุณหภูมิก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ
อืม
อืม
ฉะนั้นบางคนที่เวลาเขาอยากมีน้องเนี่ยบางคู่สามีภรรยาเขาใช้วิธีโดยการต้องวัดอุณหภูมิ
อ๋อ
ตอนเช้าทุกเช้า
อืม
ถ้าเป็นช่วงที่เห็นว่ามีอุณหภูมิตกปุ๊บแล้วหลังจากนั้นก็ไต่ขึ้นไต่ขึ้นเรื่อยๆเป็นช่วงไข่ตกเขาก็จะต้องรีบทำกิจกรรมเพื่อที่จะได้เพิ่มโอกาสในการที่จะมีน้องนะคะ
ตกเยอะไหมคุณหมอ
ถ้าถามว่าตกลงเยอะไหมแค่ประมาณ 0.4 ถึง 1 องศาเองค่ะ
โอ้โห
อืม
การวัดที่ค่อนข้างแม่นยำจะเป็นวัดแบบอมใต้ลิ้น
ค่ะ
ตรงทวารหนักก็จะแม่นกว่าหรือว่าหนีบรักแร้ดีกว่าแบบที่ยิงหน้าผาก
ค่ะ ใช้แบบประหลอด
แล้วก็อาจจะมีอาการอย่างอื่นอย่างที่พี่ภูมิบอกนี่ก็ค่อนข้างเป็นกูรูพอสมควร คือผู้หญิงบางคนก็จะบอกว่ามีคัดตึงเต้านมได้นะคะ
ค่ะ เต้านม
มีปวดมวนท้องน้อยได้
ครับ
ค่ะ
ในช่วงที่ไข่ตก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะเห็นว่าอาการมันค่อนข้างกว้าง
ค่ะ
ไม่ได้จำเพาะเจาะจง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปอนุมานเอาเองว่าถ้ามีกิจกรรมในช่วงที่ไม่มีอาการเหล่านี้จะแปลว่าปลอดภัยนะ
อาการพวกนี้
ค่ะ
คะ
ครับผม
อีกหนึ่งคำถามค่ะคุณผู้ชมคำถามนี้มาจากน้องผู้หญิงถามมาบ้างค่ะถามมาว่าสวัสดีค่ะช่องคลอดเนี่ยจะสามารถบอกได้ไหมคะว่าเราผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คน
อืม
อย่างเช่น ถ้าเราแต่งงานในวันข้างหน้าเนี่ยแฟนเราจะทราบไหมคะว่าเราเคยผ่านผู้ชายมาก่อน หรือผ่านมาแล้วกี่คน จะทำยังไงให้ช่องคลอดยังดูกระชับตลอด และอะไรบ้างที่จะทำให้ช่องคลอดหลวม มีไหมคะที่ทำรีแพร์ก่อนแต่งงานกันค่ะ
อื ม
สมมติว่าถ้าพูดถึงรูปร่างภายนอกเนี่ยจริงๆมีหลายวิธีค่ะเดี๋ยวนี้ยังคุยกับพี่ภูมิก่อนนะเขามาว่าเดี๋ยวนี้เขามีสักสีน้องสาวด้วยนะคะ
ครับ อืมใช่
ตรงแคมให้สีมันดูชมพูระเรื่อเพียงแต่เรา
ค่ะ ให้ดูแกะกล่อง
ให้ดูเหมือนแกะกล่องตลอดเพราะฉะนั้นบางทีเราดูจากสภาพภายนอกเราบอกไม่ได้หรอกมันมีวิธี
ใหม่
อืม
modify หลายอย่างเหมือนรถ
ค่ะ
เก่าเอามา modify ดีๆก็ดูเหมือนรถใหม่ซึ่งน้องสาวลักษณะภายนอกก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันทีนี้พูดถึงเขาเรียกว่าประสิทธิภาพในการใช้คือมันหลวมหรือว่ามันยังคับมันยังแน่นอยู่เนี่ยคงบอกไม่ได้ว่าจะผ่านผู้ชายมา1คน10คน100 คนหรือว่าเป็นพันคนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม อืม เป็นไปไม่ได้
ค่ะ
คงบอกไม่ได้เพราะว่าไม่เหมือนต้นไม้ที่บอกไปว่ามันดูวงปีไม่ได้ในน้องสาวมันไม่มีเพียงแต่ว่าในกลุ่มผู้หญิงที่สมมติว่ามีเพศสัมพันธ์เป็นประจำ
อืม อืม
แล้วก็ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยแน่นอนล่ะว่าความกระชับของช่องคลอดเนี่ยก็คงจะดีกับ ของใหม่แกะกล่องที่ไม่เคยใช้งานเลยเนี่ยไม่ได้
ครับ
อืม
นี่ถามว่ามีวิธีอะไรบ้างที่จะทำให้ยังกระชับเหมือนเดิมจริงๆยังไม่ต้องไปถึงขั้นทำ repair ค่ะการทำ repair เนี่ยก็จะเป็นการผ่าตัดเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อตรงอุ้งเชิงกรานที่ทำให้ช่องคลอดของเรากระชับเนี่ย
ครับ
มันทำงานกลับมาได้ดีเหมือนเดิม
อืม
ซึ่งส่วนใหญ่ปัญหาเนี่ยคนที่ต้องทำ repair คือเกิดในคนที่เขาเรียกว่าน้ำหนักเยอะมีปัสสาวะเล็ดหรือว่ามีลูกมาแล้วหลายคน
อืม อืม
อืม
วิธี exercise ก็คือวิธีขมิบหรือว่าที่เขาเรียกว่า Kegel exercise นะคะวิธีก็ส่วนใหญ่จะแนะนำว่าก็คือให้ขมิบเหมือนกับเวลาเรารู้สึกว่าเราอยากจะกลั้นปัสสาวะหรือว่ารอบรูทวารหนักเอาไว้เหมือนปวดห้องน้ำอะแต่ว่ามันยังไปเข้าไม่ได้ยังไม่มีจะเข้าช่วงนี้ก็กลัวติดเชื้อโควิดจะรอกลับไปเข้าที่บ้านจะอั้นไว้ก่อน
อืม อืม อืม
ก็ feel เป็นขมิบแล้วก็บีบแบบนั้น
อ
ค่ะ
ซึ่งตอืนทำใหม่ๆก็คือเหมือนคนยก
ม
weight เลยพี่ภูมิ
ครับ
เราก็แนะนำว่าให้ค้างไว้2วินาทีก่อน
อืม
พอเริ่มคล่องแล้วก็ให้ค้างไว้8-10 วินาที
ค่ะ
แล้วถามว่ากี่ครั้งคือจำนวน rep เหมือนเวลาเรายก
อ่า
weight ต้องบอกว่ากี่เซตกี่ rep อันนี้ก็เหมือนกันคือก็สามารถเริ่มได้ตั้งแต่10
ครับ
ครั้ง
อืม
พอเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยมันแข็งแรง
อืม
ช่องคลอดแข็งแรงขึ้นแล้วกล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้นแล้วก็เพิ่มเป็น 50 ครั้งถึง100
เพิ่มแรป
ครั้งต่อวันได้นั่นก็เป็นการออกกำลังกายเหมือนกัน
โอ้โห
ค่ะ
อีกท่าหนึ่งซึ่งสามารถช่วยได้ทางอ้อมคือท่า squat ค่ะ
อืม
เพราะว่าการที่จะออกท่า squat ได้เนี่ยมันเป็นการกระตุ้นให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเนี่ย
อืม
มันต้องขมิบขึ้นมาในตัวในขณะที่จังหวะที่เราย่อลงแล้วก็ยกตัวขึ้นนะ
ครับ อืม ไป
ค่ะ
คะ
เสริมกล้ามเนื้อตรงบั้นท้ายด้วยนะ
อุ้งเชิงกรานใช
ใช่
่
แล้วอย่างเงี้ยคุณหมอถ้าเกิดว่าเราทำ repair แต่ไม่ได้ทำเพื่อให้ความกระชับแต่ทำเพื่อแบบว่าตกแต่งสรีระภายนอกเนี่ยมันได้ไหม
จริงๆหน้าที่ของการผ่าตัดแบบ repair หลักๆเลยเนี่ยคือการแก้ไขความหย่อนคล้อยของกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานค่ะซึ่งในปัจจุบันจริงๆถ้าเป็นในกลุ่มคนที่ยังไม่เคยคลอดลูกหรือว่ามีภาวะปัสสาวะเล็ดน้ำหนักเกินเนี่ยเดี๋ยวนี้มีวิวัฒนาการคือใช้เลเซอร์
อืม
อื
ไม่ต้องผ่าตัดเลย แค่ยิงเลเซอร์เข้าไปกระชับภายในช่องคลอด
อ๋อเหรอ
ก็จะรู้สึกอุ่นๆ ไปเลือกใช้วิธีนั้นแทนได้ก่อนที่จะต้องไปเป็นผ่าตัดใหญ่แบบนี้
ค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าผ่าตัดอันเนี้ยทีหนึ่งเนี้ยคือเจ็บ
อืม
นาน
ทุกการ
หลาย
เลเซอร์นี่คือ
ผ่าตัดน่ะ
วัน
แค่อุ่นๆไม่ได้แบบว่าเจ็บแบบเจ็บจี๊ดใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ได้จี๊ดๆมันจะรู้สึกอุ่นๆอยู่ข้างในนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็มีวิวัฒนาการมาช่วยคุณผู้หญิงหลายคนเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไป
อืม
แต่ว่าในแง่ที่ว่าผ่าตัดเพื่อให้ข้างนอกมันดูสวยถามว่ามีไหมคุณหมอศัลยกรรมพลาสติกก็สามารถทำได้ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็ต้องถามตัวเองว่ามันจำเป็นหรือว่าสำคัญมากไหม
จำเป็นไหม
มาถึงคำถามสุดท้ายในวันนี้ยังไม่ไปไหนจากจุดซ่อนเร้นนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอดิฉันมีตุ่มแข็งๆบริเวณอวัยวะเพศค่ะตรงแคมใหญ่นะคะที่แรกนึกว่าเหมือนตัวอะไรกัดหรือเปล่าคือเหมือนแบบเป็นตุ่มมดกัดประมาณนี้ค่ะแต่ไม่แน่ใจพอกดลงไปเนี่ยเจ็บนิดหน่อยแต่ไม่มากตอนอยู่เฉยๆก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะเป็นมาได้ 2-3 วันแล้วอยากรู้ว่ามันคืออะไรแล้วรักษายังไงคะไม่เคยมีเพศสัมพันธ์ค่ะตอนนี้อายุ 25 ปีตอนนี้คือแข็งเป็นไตเลยค่ะตุ่มนั้น
อืม
ก็บริเวณแคมใหญ่ข้างนอกของเราค่ะ จริงๆประกอบไปด้วยต่อมค่อนข้างหลายอย่าง
ค่ะ
ครับ
มีทั้งต่อมสำหรับขน เพราะบริเวณนั้นก็จะมีขนใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
มีต่อมผลิตไขมัน แล้วก็มีต่อมสำหรับที่เขาเรียกว่าผลิตสารหล่อลื่นนะคะ ซึ่งพวกต่อม3ต่อมนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดการอุดตันปุ๊บ มันก็สามารถโตขึ้นมาเป็นก้อนหรือว่าเป็นไตได้หมด
ครับ
นี้ในลักษณะบริเวณแคมใหญ่แล้วเกิดเป็นบริเวณที่มันไม่ได้มีขนลักษณะไม่เหมือนขนคุดมีขนดำๆอยู่ข้างบน
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้ดูมีเป็นหัวสีขาวๆ แนวโน้มส่วนใหญ่น่าจะเป็นต่อมที่ช่วยผลิตสารหล่อลื่น เราเรียกว่าบาโทลิน
ค่ะ
ก็ชื่อเก๋ๆหน่อยบาโทลินซิสหรือว่าถุงน้ำบาโทลินนะคะที่ผลิตไอตัวสารหล่อลื่นออกมา
อืม
ซึ่งบางทีพอไอตัวรูเปิดให้สารหล่อลื่นมันออกมาเนี่ยมันเกิดการอุดตันหรือว่ามันตีบลงขึ้นเนี่ยมันไม่สามารถจะขับสารหล่อลื่นออกมาได้ดี มันก็มีขนาดโตขึ้น
อืม
อืม
ซึ่งในกลุ่มนี้การรักษาเบื้องต้นส่วนใหญ่หมอจะแนะนำว่าให้ไปนั่งแช่น้ำอุ่นก่อน
อืม
วันละประมาณ
อืม
3 ครั้ง
อืม
ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 20-30 นาทีเพื่อให้ตรงปลายต่อมเนี่ยมันเปิดออกค่ะ
อื
พวกสารที่มัน
ค่ะ
ม
ค้างอยู่เนี่ยมันจะได้มีการถ่ายเทหรือว่าระบายออกมา
อืม
ถ้าสมมติว่านั่งดูแล้วสัก 2-3 วันยังไม่ดีขึ้น หรือว่าในกรณีที่เกิดเขาเรียกว่าการติดเชื้อหรือว่าอักเสบ คือไม่ได้กดแค่เจ็บๆตึงๆแน่นๆเหมือนเป็นก้อนแล้ว
อืม
แต่ว่ามันเจ็บแบบแดง มันอักเสบ
อืม
อืม
เหมือนมีหนองข้างใน แบบนี้อาจจะต้องมาพบคุณหมอสูเพราะอาจจะต้องผ่าระบายเอาเมือกออก
อู้
อืม
แล้วก็ทานยาปฏิชีวนะควบคู่ไป
ค่ะหายไป
แช่ยังไงคุณหมอบางบ้านไม่ได้มีแบบว่า bathtub หรือว่าเป็นอ่างเราสามารถเอากระมังมาแล้วก็เทน้ำร้อนแล้วนั่งแช่อย่างนั้นได้ไหมฮะ
หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นคล้ายๆประคบอุ่นนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าประคบตรงนั้นแล้วก็อย่าเผลอไปประคบหน้าประคบหัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ คือคุณหมอพูดน่ะนึกถึงแบบก่อนที่จะเป็นตากุ้งยิงแบบนั้นนะคะ
ใช่คล้ายๆกุ้งยิงใช่ค่ะ
ก็คือหมอก็จะอันนั้นที่ตาก็จะให้เอาไข่ต้มอุ่นๆมาประคบ่คลึงๆแล้วมันจะหายไปได้ถ้า
ใช เหมือนกัน
อ๋อ
ทำทุกวันอันนี้ก็คล้ายกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเหมือนกันเหมือนกันเพราะว่าหลักการเหมือนกันคือเกิดจากต่อมที่มัน
จากความร้อน
ค่ะ
ช่วยผลิตไอ้พวกสารคัดหลั่งต่างๆมันเกิดการอุดตันก็เลยเป็นตากุ้งยิงไม่ได้ไปแอบดูใคร
แต่ถ้าไม่ทำอะไร
เออ
อาบน้ำที่ไหน
ปล่อยจนเป็นหนองบวมแดงอักเสบอันนี้ก็ต้องไปหาคุณหมอแล้วนะคะ
หาหมอใช่ค่ะ
ตอบกันเคลียร์นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณกูรูรักของเราด้วยคุณหมอฟ้าวันวิพุธสรรประสิทธิ์วงศ์คุณหมอฟ้าขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
รักคืออะไร